สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
ผมชื่ออาวะครับ
เจี๊ยบ
ฮะ
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
อาวะครับ
ฮะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
อาวะครับ
เจี๊ยบ
เอาวาบ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ใช่ครับ
เอาวาบ
เจี๊ยบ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 
ใช่ครับ
น้องคนที่ไหนเนี่ย
เจี๊ยบเจี๊ยบ
คน
เจี๊ยบเจี๊ยบ
คน
เจี๊ยบเจี๊ยบ
คนนราเออไม่ใช่ คนประเทศไทยครับ
พี่ว่ามาสำเนียงไม่ใช่ประเทศไทยนะ
ประเทศไทยครับ จริงๆครับ
ประเทศไทยถ้าทีทีทะมันไม่ใช่แล้วน้อง น้องปลอมตัวมาปะเนี่ย
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ประเทศไทยภาคใต้ครับ
ไม่ใช่ เอาดีๆน้องคนที่ไหน
เจี๊ยบ
อ่าผมบอกตรงๆก็ได้ผมคนนราธิวาส
โอ้คนใต้ใช่ไหมครับ คนใต้
ใช่ใช่คนใต้
น้องครับ คนใต้เขาล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันไหม
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เออส่วนใหญ่ก็จะล้อครับ
ล้ออยู่เหรอ
ใช่
ทำไงดีถ้าล้อชื่อแม่ทำไงดีครับ
เออบอกว่าเสือครับ
อุ้ยอุ้ยแต่มันหยาบคายนะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
แต่เขาว่าผมก่อน ผมก็ต้องว่าเขากลับ
เอาบางทีเราไม่ต้องฟังต้อง
บิดาเสียชีวิตครับ ผมว่าผมว่าเขา
มันส่งอีกแล้วบอกมันเลิกส่งดี
เจี๊ยบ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 
เขาส่งอะไรเหรอครับ
มันส่งเจี๊ยบมา
อะไรคือเจี๊ยบอะครับ
อ้าวเมื่อกี้พูดคำว่าเจี๊ยบใช่ไหมครับ น้องเอาแว็บ
อะไรคือเจี๊ยบผมยังไม่รู้อะไรเลย
โอเคครับ ไม่รู้อะไรเลยนะครับ แต่ว่าพยายามพูดคำว่าเจี๊ยบสองรอบนะครับ น้องเอาเว็บนะครับ เอาเว็บ เอาเว็บ
ใช่ครับทำไมครับเออ
ใช้คำว่าเจี๊ยบสองครั้งใช่ไหมครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ผมไม่ได้พูดครับผมแค่พูดเล่น
น้องพูดคำว่าเจี๊ยบสองครั้งถูกไหมครับ
ๆไม่ไม่ถูกครับเขาผิดกฎหมายมาตราอย
พูดคำว่าเจี๊ยบสองครั้ง พี่ต้องมาลงบันทึกประวัติไว้นะครับ เพราะพี่จะได้ฟ้องศาลถูก แล้วก็อะไรอีกครับ
กี่ล้านนะครับ ต้องเชิญกี่ล้านนะครับ
เออพี่ฟ้องหนึ่งแสนพอครับก็สองแสนนะครับเพราะสองเจี๊ยบโอเคไหมครับ
ไม่โอเคมากครับ
ไม่โอเคมากนะครับถ้างั้นพูด
ได้
ถ้างั้นพูดตามพี่นะครับ ผมผมจะขอโทษพี่โน่และยินยอมให้พี่โน่ชดใช้
ผมจะกินโนพี่โนแล้วให้พี่โนชดใช้
ฮะน้องพูดคำภาษาเดียวกูไหมเนี่ย ผมจะยินยอมให้พี่โน่ฟ้อง
ผมจะยินยอมให้เอ่อ ทีโนฟอน
ยินยอมให้พี่โน่ฟ้องสองแสนบาท
หนึ่งละหนึ่งหนึ่งหนึ่งบาทครับ
อะบัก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 อะไรนะสองแสนบาท
หนึ่งบาทครับ
สองแสนบาท
หนึ่งบาทครับ
หนึ่งบาทคูณสองแสนนะครับ
ไม่ได้ครับเขาผิดกฎหมายมาตราอยครับ
ผิดกฎหมาย
มาตราอยแปลว่าไม่อร่อย
มาตราอยแบบว่าไม่อร่อยถุยตลกเหรอไม่ตลกครับ ไม่ตลกครับ
แต่ผมตลกมากเลยครับ
มาตราอยนะครับ น้องน้องอาแวบน้องอาแวบมีชื่อคุณพ่อไหม
เออผมมีนะครับ แต่ผมพูดไม่ได้เพราะว่ามันผิดกฎหมายมาตราอยแปลว่าไม่อร่อยครับ
คุณแม่ล่ะ
คุณแม่ผมชื่อมาครับ
ฮะ
แม่ชื่อมาครับ
ม้า
มามา ใช่มามาครับมอม้าสระอา
หมา แม่ชื่อหมา
มอม้าสระอา
พ่อบอกไม่ได้ บอกชื่อพ่อไม่ได้
มาครับมอม้าสระอาครับ
พ่อชื่อหมานะครับ โอเคครับ
ฟังอะไรอุบาทหรือเปล่า
แล้วก็ แล้วคุณแล้วแม่หมาเนี่ย ดูแลลูกหมาอยู่ไหม
ไม่ใช่หมาครับมอม้าสระอาหมา มามาครับ
ลูก ลูกหมาเมาลูกหมาทำไมครับ
พี่ไปเรียนภาษาไทยมาใหม่นะครับ
เจี๊ยบ
พี่ไปเรียนภาษาทุยมาใหม่ ผมพี่ไปเรียนภาษาทุย ภาษาทุยนะครับ ใช่ไหมภาษาทุยใช่ไหมครับ มาใหม่มามะฮะมามะฮะนะฮะครับผม
มามามาสระอาครับ
มามะฮะ
พี่ไปเรียนภาษาไทยพี่ พี่พี่ตกยุคหรือเปล่า คนเขมรหรือเปล่า
คงเขมรอะเป่านะแป๊บนึงนะพี่พี่พิมพ์ยากนะครับค่อยๆพูดนะคงเขมรอะเป่า
ใช่ครับใช่ครับ
อะเป่าใช่ไหม
เขมรครับ อะเป่าซาลาเปาครับ
อะไรนะ
ซาลาเปาซาลาเปาครับ
ซาลาเปาเฮาะซาลาเปา
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ซาลาเปา
ซาลาเปารสเจี๊ยบเอ๊ะ
เอ้ย
พูดผิดครับพูดผิดครับพูดผิดขอโทษครับพูดผิดพี่ผมไม่อภัยพี่
ซาลาเปาโลเจี๊ยะฮะเพาะเฮาะ
เจี๊ยบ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 
ผมไม่อภัยพี่
น้องพี่ถามจริงน้องคนไทยหรือเปล่าเนี่ยพี่สงสัยมากเลย
อ้าวผมเป็นคนไทยแต่ศาสนาอิสลามครับอิสลามอิสลาม
อ๋ออิสลามเนาะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ใช่ครับ เขาเขาบาปครับเราชื่อพ่อแม่
ห้ามรอชื่อพ่อใช่แม่ใช่ไหมครับ
นะครับเขาเขาบาปครับบาปบาปบาป
เออโอเคครับ
จะฟ้องปลอมปลอมเพื่อไรเจี๊ยบฟ้องจริงโทรจริงเรียกจริงดิโครถกากเลยว่ะสภาพหมาไม่กิน
โอเคครับเขาบอกว่าน้องไม่กินหมาถูกไหมครับ
ใช่ครับผมไม่กินหมา
เมื่อกี้เขาขึ้นว่าสภาพหมาไม่กินถูกต้องแล้วเขาเขาโดมาถูกต้อง
ใช่ครับผมไม่กินหมาครับแต่พี่กินหมาเอ๊ะพูดผิดครับ
อ่าพูดโอเคครับ น้องเมื่อกี้น้องพูดแล้วนะครับ ว่าน้องไม่กินหมาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
น้องอวับน้องอวับ
โดเรมอนอีเจี๊ยบอีเจี๊ยบ
พี่ครับผมได้ยินมาว่าพี่ชื่อโดเรมอนหรือครับ
ฟ้องไม่จริง
โดเรมอนเจี๊ยบ
มึงฟ้องอยู่แล้วมึงโดนฟ้องแน่นะครับ บอกหมอยโดเรมอนนะครับไม่เหมือนเลยใช่ไหมครับ น้องอวับไม่กินหมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่กินหมู
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
เออไม่ใช่ครับโอ้พี่ไปไปเรียนภาษาไทยมาใหม่นะครับ
พี่พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ตั้งใจเรียนนะ
โอเคครับเดี๋ยวตั้งใจเรียนให้ดีนะครับ
แล้วพี่ถามอีกนิดนึงได้ไหมครับเคยกินไหม
กินอะไรครับ
เคยกินสักครั้งไหมล่ะ
กินอะไรครับ
ไก่
โอ้ผมกินทุกวัน
ไก่รสหมู เคยกินทุกวัน ทุกเคยกินทุกวันครับ โอเคเคยกินแล้วนะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
พี่ครับ
เคย
พี่ครับพี่ครับผมขอ
เคยกินไก่รสหมูนะครับ
พี่
เคย เคยกินทุกวันด้วย แล้ว
ผมชอบกินผมชอบกินน้ำกระเจี๊ยบ
ผมชอบกินผมชอบกินน้ำกระเจี๊ยบกินมาแล้วกี่แก้วครับ
โอ้โหพี่ บ้านผมอะเปิดร้านน้ำพี่
ผมชอบกินน้ำกระเจี๊ยบบ้านผมเปิดร้านน้ำ
ใช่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 
มีส่วนผสมของกระเจี๊ยบเยอะไหมครับ
เออส่วนใหญ่แล้ว น้ำกระเจี๊ยบนี่ขายดีที่สุดในร้านเลยนะครับ
ร้านน้ำกระเจี๊ยบขายดีที่สุดนะครับขายดีที่สุดนะครับ
ชื่อร้านชื่อร้านโปเกมอน ชื่อร้านโดเรมอน
ชื่อร้านโดเรมอนนะครับ อันนี้ขายขายไหมขายไหม
ขายขายครับ
ขายหมูด้วยนะครับ ขายหมู แม่ แม่หมาขายหมูใช่ไหมครับ คุณแม่หมา
ไม่ได้ขายครับ
โอเคครับดังนั้นเดี๋ยวพี่ขอส่งหมายสารให้เรานะ พี่ได้ข้อมูลหมดแล้ว
แล้วแล้วพี่จะปรับกี่บาทนะครับผมขอหนึ่งบาทได้ไหม
ครับพี่เป็นใจแล้วครับ
พี่หนึ่งบาทได้ไหมพี่ไม่มีตังค์
หนึ่งบาทก็ได้ครับ แต่เราต้องยอมรับมาก่อนครับ
ยอมรับว่า
ยอมรับแล้วพี่จะไม่ฟ้องครับ
ยอมรับอะไรครับ
ยอมรับมาเท่ากับไม่ฟ้องครับ สักบาทก็ไม่ฟ้องครับ
ยอมรับอะไรครับผมขอถามก่อน
ก็ต้อง ยอมรับมาก่อนครับ
ยอมรับอะไรครับ
ยอมรับมาก่อนแล้วจะไม่ฟ้องครับ
ยอมรับอะไรนะ
ก็บอกสิว่ายอมรับมาก่อนไง
ยอมรับมาก่อน
เจี๊ยบ
ยอมรับไหม
ยอมรับครับ
ยอมรับครับว่ากินหมู
เจี๊ยบเจี๊ยบ
พี่พี่เป็นคนปากไหนนี่
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เป็นคนต่างดาวหรือเปล่านี่
โอเคครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบอร่อยมากเลย